สื่อการสอนออนไลน์ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่อง วัณณุปถชาดก จัดทำโดย นางสาวอัจจิมาศรีดา ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบางขุนเทียนศึกษา มาตรฐานการเรียนรู้ รู้และเข้าใจประวัติความสำคัญ ศาสดา หลักธรรม ของพระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนนับถือ และศาสนาอื่น มีศรัทธาที่ถูกต้อง ยึดมั่น และปฏิบัติตามหลักธรรม เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ตัวชี้วัด ชื่นชมและบอกแบบอย่างการดำเนินชีวิต ข้อคิดจากประวัติ สาวก ชาดก เรื่องเล่า และศาสนิกชนตัวอย่างตามที่กำหนด จุดประสงค์การเรียนรู้ บอกข้อคิดที่ได้จากการศึกษาชาดก เรื่อง วัณณุปถชาดกได้ เสนอแนวทางแบบอย่างที่ได้จากชาดก เรื่องวัณณุปถชาดก ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ เห็นประโยชน์ของการศึกษาชาดก เรื่องวัณณุปถชาดก ชาดกเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับอดีตชาติของพระพุทธเจ้าที่ให้คติธรรมในด้านต่างๆ เรื่องวัณณุปถชาดกพ่อค้าผู้พยายาม นักเรียนศึกษาเรื่องวัณณุปถชาดกจากคลิปวิดีโอ หลังจากชมคลิปวิดีโอจบแล้ว คุณครูมีคำถามนะคะ
วัณณุปถชาดก สวัสดีครับน้องๆ ในคาบที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องสามเณรบัณฑิตไป อย่าลืมนำตัวอย่างไปใช้นะครับ ถ้าน้องๆขยันหมั่นใฝ่รู้แบบสามเณรบัณฑิตกันตั้งแต่วันนี้ รับรองน้องๆจะเป็นเด็กที่เก่งขึ้นครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาทบทวนกันสักนิดว่าการใฝ่รู้แบบสามเณรบัณฑิตมีลักษณะเป็นอย่างไร มาดูกันเลยครับ การใฝ่รู้แบบสามเณรบัณฑิตมีสามลักษณะ รู้จักหน้าที่ตนเอง ซักถามผู้รู้เมื่อเกิดความสงสัย ตั้งใจและขยันหาความรู้อย่างแท้จริง เข้าใจเรื่องสามเณรบัณฑิตกันไปแล้ว ไปดูเรื่องราวต่อไปนี้กันดีกว่า ว่าจะเป็นเรื่องราวประวัติของสาวกท่านใด ไปชมกันเลยครับ
แต่ก่อนอื่น ครูขออธิบายก่อนว่า ชาดกคือเรื่องราว หรือประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีเพื่อตรัสรู้อยู่ พระองค์ทรงนำเรื่องราวในชาติก่อนมาเล่าให้พระสงฆ์ฟังในโอกาสต่างๆ เราจึงเรียกเรื่องราวในอดีตชาติของพระองค์นี้ว่า ชาดก
นักเรียนคะ วันนี้ครูมีนิทานชาดก เรื่องวัณณุปถชาดก ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวชาติก่อนของพระพุทธเจ้ามาเปิดให้ดู เป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งที่เกิดเป็นนายกองเกวียน ถ้าพร้อมแล้วครูเปิดเลยนะคะ
เรื่องพ่อค้าผู้ไม่ละความเพียร กาลครั้งหนึ่ง ณ เมืองพาราณสี มีพ่อค้าหนุ่มชื่อสัตตทวาหะ เป็นนายกองเกวียน บรรทุกสินค้าห้าร้อยเล่มเกวียน ไปขายในต่างแดนกองเกวียน ต้องเดินทางรอนแรมผ่านทะเลทรายในเวลากลางคืน และพักผ่อนในเวลากลางวัน มีคนนำทางขับเกวียนด้วยการดูดาว อีกเพียงคืนเดียวก็จะพ้นเขตทะเลทราย และถึงเมืองที่จะขายสินค้า เพื่อให้กองเกวียนบรรทุกน้ำหนักเบา นายกองเกวียนจึงให้ทุกคนเทน้ำและสิ่งของที่ไม่จำเป็นทิ้ง เพื่อที่จะได้เดินทางสะดวก จากนั้นคนนำทางเผลอหลับ ไม่มีใครบังคับเกวียน เพราะวัวลากเกวียนไปเองพอรุ่งเช้าทุกคนตกใจมาก เพราะกองเกวียนกลับมาที่เดิม ทั้งยังขาดน้ำและเสบียงอาหารอีกด้วย นายกองเกวียนจึงเดินไปหาแหล่งน้ำ และพบกอหญ้าเขียวชอุ่มแห่งหนึ่ง เขาเชื่อว่ามีน้ำอยู่ใต้ดิน จึงให้คนช่วยกันขุดจนเหนื่อยอ่อน ก็ไม่เจอน้ำ เจอแต่หินก้อนใหญ่ แต่ด้วยความพยายามและไม่ย่อท้อเขาจึงให้กลับไปเอาขวานมาทุบหินอีกครั้ง จนกระทั่งทุบหินแตก ทันใดนั้นเอง ก็มีสายน้ำพุ่งขึ้นมา ทุกคนในกองเกวียนจึงโห่ร้องด้วยความดีใจที่มีน้ำดื่มและรอดพ้นจากความตาย
เป็นยังไงคะ ชมคลิปวิดีโอ จบกันไปแล้ว ต่อไปเป็นคำถามนะคะ วัณณุปถชาดกมีข้อคิดอะไรที่เราควรนำไปปฏิบัติ มีความพยายามไม่ย่อท้อเมื่อพบปัญหาต่างๆ การนำข้อคิดจากวัณณุปถชาดกไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ทำให้เกิดผลอย่างไร เด็กๆลองคิดตามนะคะ ทำสิ่งต่างๆสำเร็จ ทำการบ้านเสร็จ มีผลการเรียนดี เป็นที่ชื่นชมของผู้อื่น ถ้าพบปัญหาแล้วไม่มีความพยายามในการแก้ปัญหา จะทำให้เกิดผลอย่างไร เด็กๆคิดตามนะคะ ต้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นเสมอ แก้ปัญหาเองไม่ได้ ทำอะไรไม่สำเร็จ ความพยายามจะนำไปสู่ความสำเร็จ ให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมชวนคิด สรุปความรู้และข้อคิดจากชาดกเรื่องวัณณุปถชาดกลงในสมุดการบ้าน นำส่งครูผู้สอนในช่วงเปิดภาคเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้พบกันใหม่ ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ